สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก พบกันอีกแล้ว นิยายเสียงวันนี้เรื่อง เมายาดอง เลยเสร็จลุง EP 2 ค่ะ เล่าโดยแหม่มเจ้าป่าค่ะ ขอให้มีความสุขกับการรับฟังนะคะ สะเดานั่งนึกถึงเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว ที่เธอเมาหมดสภาพจากการดวลเหล้าดองยากับลุงเขือและลุงพริก ยังรู้สึกเสียหน้าจนถึงตอนนี้ เพราะเธอก็ที่หนึ่งในตองอู ในโรงงานเธอไม่เคยฟุบคาโต๊ะเลย แต่เมื่อปีที่แล้ว ยับเยิน สงกรานต์ปีนี้เธอต้องกลับไปแก้หน้าสองลุงนั่น ไม่อย่างนั้นจะถูกหัวเราะเยาะเย้ยอีก อาทิตย์หน้าก็ต้องกลับต่างจังหวัดแล้วสินะ จึงออกไปหาซื้อของฝากกับอ้อยเพื่อนข้างห้อง ที่ตลาด อ้อยรีบกระชาก แขนสะเดาอย่างแรง โอ้ยยายอ้อย เจ็บนะ อ้อยเอามือปิดปากสะเดา ทำเสียงจุ้จุ้ดึงเธอมาแอบข้างเสาชี้ไม้ชี้มือไปที่ชายหญิงคู่หนึ่ง ที่กำลังเดินอีอ๋อกันอยู่กลางตลาด นั่นใช่ไอ้ตูนแฟนแกหรือเปล่าวะ มากับใครนะ่ะ ภาพมันฟ้อง ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าแฟนของเธอกำลังมีหญิงอื่น เธอจึงดึงมืออ้อยหันหลังกลับทันที อ้าว ทำไมอ่ะ ยายสะเดา แกไม่เข้าไปด่าพวกมันเหรอ ไม่หรอก ปล่อยมันไปเถอะ สะเดารีบหันหลังเดินกลับ เดินน้ำตาซึม กลับถึงห้อง จัดเตรียมกระเป๋าเพื่อกลับต่างจังหวัด โดยไม่ชวนตูนเหมือนทุกปี กลับถึงบ้านมีอาการซึมเศร้าจนแม่สังเกตเห็นได้ชัด สะเดา ไอ้ตูนไม่มาหรือ เอ็งเป็นอะไรของเอ็ง หันไปค้อนควับใส่แม่ มันตุยไปแล้วแม่ แม่ไม่ต้องมาถาม แม่ก็เข้าใจได้ทันทีว่ามันต้องมีเรื่องทะเลาะกันแน่ แม่ หนูจะเอาของไปฝากป้าบ้านนู้นนะ ที่บ้านป้าญาติญาติมารุมล้อมทักทายดีใจที่สะเดามา เออ สะเดา เอ็งจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ หนูไม่แน่ใจจ้ะป้า หนูว่าจะหางานทำแถวในตัวจังหวัดจ้ะป้า เออ ก็ดีนะจะได้อยู่ไกลๆแม่ แล้ว ผัวเองล่ะ หนู เลิกกับมันแล้วจ้ะป้า เออ ช่างมันเถอะมันไม่ใช่เนื้อคู่กัน แล้วเอง จะไปหาเพื่อนในหมู่บ้านไหมเนี่ย หนูว่าจะไปหาลุงพริกกับลุงเขือจ้ะ อ๋อไอ้พริกนะเหรอ ไอ้พริกมันดวงดีตอนแก่นะมันถูกรางวัลที่หนึ่งตั้ง12 ล้านว่ะ ลูกเมียก็ไม่มีไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรหมด นู่นบ้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะสร้างใหม่ สะเดาหูผึ่งจริงเหรอจ๊ะป้า หนูนัดแกว่าปีนี้จะมาดวลแก้หน้ากันสักหน่อย ป้าก็ชี้ไปทางบ้านหลังงามที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างถนนใหญ่โน่นโน่นบ้านมันอยู่นู่นนะไปเลย สะเดารีบเดินมาหยุดยืนหน้าบ้านหลังใหญ่ทรงโมเดิร์นสมัยใหม่ แล้วเธอก็กดกริ่ง ติ๊งตอง ชายวัยกลางคนแต่งตัวดี ยืนชะโงกชะเงกอยู่แถวหน้าต่างบ้าน มาหาใครครับ ลุงพริกอยู่ไหมคะ เจ้าของบ้านรีบเดินมาที่หน้ารั้วบ้านทันที อ้าวสะเดาหรือ ลุงนึกว่าใครจำไม่ได้ สวัสดีจ้ะลุงพริก มาเมื่อไรเหรอ เข้ามาข้างใน ลุงพริกสังเกตสะเดาตั้งแต่หัวจรดเท้า แม่มาปีนี้เอ็งสวยกว่าปีที่แล้วนะ เอ็งมากับใครล่ะ แฟนเอ็งอะไออะไรนะ ไม่ต้องพูดถึงมันได้ไหมจ๊ะลุง หนูเลิกกับมันแล้ว หนูจะมาชวนลุงฉลองความเป็นโสดนะจ๊ะ เอ็งอยากกินเหล้าว่าอย่างนั้นเถอะ สะเดาพยักหน้าพยายามเก็บความรู้สึก เดี๋ยวลุงจะเลี้ยงเองเต็มที่เลยนะ ไปช่วยยกแก้วน้ำแข็งไปกินหลังบ้านดีกว่านะ สะเดาเดินตามลุงพริกเข้าไป ในบ้านหลังใหญ่ เงยหน้ามองดูความโอ่อ่าภายในบ้าน ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ทันสมัยสวยงามหรูหราที่สุดในตำบลนี้ บ้านลุงสวยจัง น่าเสียดายที่ลุงอยู่คนเดียว ทำไมลุงไม่หาเมียมาอยู่ด้วยล่ะคะ แล้วเอ็งอยากมาอยู่ไหมล่ะ ประโยคนี้ทำให้สะเดาชะงัก มีความคิดใหม่เข้ามาในสมองทันที อย่าท้านะลุง หนูกล้ามาอยู่นะจ๊ะ พริกก็สวนทันควัน ก็มาอยู่สิ กล้าๆหน่อย สะเดาได้จังหวะเริ่มรุกคืบ พนันกันไหมล่ะลุง ถ้าหนูกล้ามาอยู่ลุงจะให้อะไรจ๊ะ ลุงพริกหัวเราะเย้ยหยัน ฮ่า ถ้าเองกล้ามาอยู่อยากได้อะไร ถ้าเอง ไม่อยู่ล่ะ แล้วลุงจะได้อะไร ทั้งคู่วางแก้วน้ำแข็งสุราลงบนแคร่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน เดี๋ยวหนูให้คำตอบขอคิดก่อน บาร์เทนเดอร์อย่างลุงเริ่มรินสุราใส่แก้วส่งให้สะเดา ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ 40 ดีกรีเหมือนปีที่แล้ว แต่กลับเป็นเหล้าสีเพราะลุงพริกแกอัปเกรดตัวเองขึ้น เพื่อเป้าหมายใหญ่ คือการหาใครสักคนมาอยู่นอนเคียงเรียงหมอน จากคำพูดของสะเดาเมื่อครู่ทำให้แก เขวเบนเข็มทิศมาทางสะเดาแล้ว แต่ในใจทั้งคู่มีความคิดเหมือนกัน ลุงพริกมีหน้าที่รินเหล้าเดินเข้าออกครัวทำกับแกล้ม ทำให้แกไม่ค่อยได้ดื่ม1 ชั่วโมงผ่านไป ลุงพริกลุงพริกทำไมไม่ชวนลุงเขือมากินด้วยคะ เสียงสะเดาลิ้นเริ่มพันกันเล็กน้อย โอ้ย ไอ้เขือมันเข้าเมืองไปกับเมียน่ะ ลุงพริกวางกับแกล้มลงบนแคร่ คิดออกแล้วยัง ที่เราพนันกันไว้น่ะสะเดาอยากได้อะไรหรอ พูดจบแกก็ยกเหล้าขึ้นกระดกเพียวๆ ทำใจที่พูดแบบนี้กับรุ่นหลาน ถ้าหนูชนะลุง ลุงต้องซื้อรถเก๋งให้หนูนะ สะเดาเริ่มตึงๆ จึงทำให้เธอกล้าพูดจุดประสงค์ พริกยกเหล้ากระดกอีกครั้ง จริงนะ ถ้าจริงจะซื้อให้ แค่รถเก๋งคันเดียวไม่ถึงล้าน แล้วถ้าลุงชนะล่ะ สะเดาจะให้อะไรลุง แล้วแต่ลุงเลยค่ะ ลุงพริกหลบสายตาเพราะใจเขาเต้นตูมตาม เหมือนหนุ่มๆ หยิบแก้วเหล้าที่รินไว้ กระดกรวดเดียว หมด แก้เขิน จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งชนแก้วใต้ต้นมะขาม มีแต่เสียงหัวเราะปนเสียงพูด จนค่ำ เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงในทุ่งนา ซึ่งไม่ไกลจากบ้านนัก ตามด้วยเสียงคำรามจากฟ้า ฝนกำลังตกลงมาโดยไม่มีการเตือน เฮ้ย อะไรวะ นี่มันเดือนเมษานะเว้ย ทำไมตกหนักอย่างนี้อย่างกับหน้าฝน ไปไป เราไปนั่งข้างในบ้านกันเถอะ สะเดาวิ่งนำหน้าแต่ไม่ลืมคว้าขวดเหล้าติดมือไปด้วย พริกไปหยิบผ้าเช็ดตัว ส่งมาให้สะเดา อ้าวเช็ดหัวซะ จะได้ไม่เป็นหวัด สะเดานั่งเช็ดผมบนโซฟารับแขกที่สวยหรู ลุงพริกเทเหล้าเตรียมไว้ให้ตรงหน้า เอาดื่มซะนะ แก้หนาวได้ เธอยกอีก2-3แก้ว แล้วสะเดาการละครก็เริ่มมา น้ำตาพรั่งพรูของลูกผู้หญิงที่ถูกทิ้ง เริ่มไหลออกมาแข่งกับน้ำฝนที่ตก พร่ำเสียใจเธอเองฟูมฟายไม่นาน ลุงพริก รีบขยับตัวเข้ามานั่งใกล้ ลูบหัวปลอบใจสะเดา เธอได้โอกาสรีบปล่อยโฮ เอียงหัวไปซบไหล่ลุงพริก เขาโอบไหล่เธอกลับ ลูบหัวเธออยู่อย่างนั้น จนสะเดาต้องแกล้งหลับ สะเดาสะเดาสะเดาหลับแล้วเหรอ จะกลับบ้านไหม ลุงพริกเขย่าหลายครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ เขานั่งครุ่นคิดอยู่ตรงนั้นนาน ตัวเองก็เป็นโสด ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็พร้อมจะรับผิดชอบ ร่างกายที่แข็งแรงของลุงพริก ยกตัวสะเดาที่อ่อนปวกเปียกขึ้นอย่างง่ายดาย ไปวางบนเตียงนอนของแกเอง แล้วแกเองก็ทิ้งตัวนอนลงข้างๆไกลๆ โดยไม่กล้าแตะต้องตัวสะเดาเลย หญิงสาวรีบพลิกตัวมากอดกายพริกไว้ และคิดในใจว่าคืนนี้ต้องจับลุงให้ได้ ลุงพริกถูกกอดอยู่นาน จึงยื่นหน้าไปแอบมองหน้าสะเดาใกล้ๆ สูดดมแถวซอกคอ
เฮ้ย หอมจังเลยกลิ่นสาวๆเนี่ย
แล้วก็หยิกแก้มเธอเบาๆ สะเดาหลับสนิท พริกเลื่อนมือดอกบัวเบาๆ
เพิ่งเห็นใกล้ๆ
เลื่อนมือวางทาบบนเนื้อเนื้องอกก้อนโตเบาๆ กลางนิ้ววัดเบิกตาโพลง
ไม่จะโว้ย ใหญ่กว่ามืออีก
สะเดารีบลืมตา จับเลยสิลุง ฉันไม่ว่าหรอก แต่ลุงต้องรับผิดชอบฉันนะ พริกมือสั่น กำลังคิดว่าจะชักมือออกหรือสู้ต่อ เธอรีบกดมือลุงพริกไว้เน้นลงไป พริกหันมองหน้า
แบบนี้จะดีเหรอสะเดา
ไหนว่าจะให้ฉันอยู่ที่นี่ไงจ๊ะลุง พริกไม่สนสี่สนห้าแล้ว เขาเอื้อมมือไปดับไฟทันที ขี่ม้าขาวเผด็จศึกกับสาวทรงสะบึมอย่างสะเดา ทั้งคืนไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ศึกครั้งนี้ลุงพริกมีชัย สะเดาแพ้ราบคาบ นอนหงายท้องแผ่หลาหมดสภาพอยู่บนเตียง เมื่อปะทะกับหนุ่มวัยดึก ที่สะสม ซุ่มกำลังมานาน ที่ข้างเตียง สะเดาลืมตาขึ้นเห็นนมและไข่ลวกวางพร้อมอยู่
อ้าวตื่นแล้วเหรอสะเดา กินสิจะได้มีแรง
มีแรงทำไมอีกล่ะ เมื่อคืนก็ทั้งคืนแล้วนะลุง
เออพี่ลุงจะพาไปดูรถที่ตามสัญญานะจ๊ะ
สะเดาวกระเด้งออกจากที่นอนโผเข้ากอดลุงพริก ที่นั่งขอบเตียง จริงเหรอจ๊ะพี่พริก
พริกพยักหน้า แต่ต้องไปบอกแม่น้องสะเดาก่อนนะเรื่องราวเมื่อคืนว่าเกิดอะไรขึ้น
เช้านี้สะเดามีความสุขที่สุดในรอบหลายปีเพราะไม่ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าไม่ต้องเข้าโรงงานอยู่ที่นี่ก็มีทองใส่รถก็มีขับ เงินก็มีใช้แค่ทำตัวให้เซ็กซี่และนอนอล่างชางตอนค่ำก็พอแล้ว เงินที่ลุงพริกมีให้เธอสามารถ บดบังใบหน้าที่เหี่ยวย่นได้ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะขอบคุณที่รับฟังสวัสดีค่ะ